Toyota commuter สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ แปดหมื่นสองพัน ราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ท่านไหนสนใจติดต่อมาหาผมเลย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้ว ตูนเพชรยนต์รถมือสองเกรด A นะครับและวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Toyota commuter สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับทะเบียนฮอนฮุกสบรศรีแปดเก้าสองหนึ่ง นี้เป็นรถที่จดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยเลขไมล์ของคันนี้เพียง แปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยรถตู้ทุกคันที่เรานำมาขายนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้เนื่องจากเป็นรถสำนักงานปลดประจำการนะครับและทุกคันนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำชนหนักไฟไหม้หรือจมน้ำกลับไม้ก็ไม่กลับสีอะไรพวกนี้นะครับจะไม่มีประวัติเหล่านี้ถ้ามีประวัติเหล่านี้จะไม่สามารถขายเป็นรถคุณภาพเกรด A ได้เพราะฉะนั้นรถที่เรานำมาขายทุกคันเป็นรถคุณภาพเกรด A ราคาไม่ตกแน่นอนนะครับซื้อไปใช้งานได้แบบยาวๆไม่ต้องเจอปัญหาซ่อมจุกจิกแน่นอนและวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูเจ้า Toyota commuter สามจุดศูนย์ คันตรงกลางนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปดูกันว่ารถคันนี้เป็นยังไงสภาพยังไงและ ได้อะไรบ้างนะครับ จะให้ทุกท่านสังเกตดูได้เลยนะครับในส่วนของด้านหน้าของเจ้าคันนี้ในส่วนของตัวสีต่างๆด้านหน้าอ่าสังเกตดูได้เลยนะครับไม่มีร่องรอยใดๆเลย นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเขามีแค่ร่องรอยของสะเก็ดหินกระเด็นใส่บ้างนิดหน่อยนะครับ โคมไฟหน้านะครับได้โคมเดิมเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็ยังใสปิ๊งเลย มาต่อกันในส่วนของด้านหน้าเจ้าคันนี้เลยนะครับผมจะเปิดด้านหน้าฝากระโปรงให้ทุกท่านได้ดูได้เห็นกันเลย รถที่เรานำมาขายนะครับเป็นรถคุณภาพดีจริงนะครับไม่มีประวัติจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกลับสีกรอไม้แต่อย่างใดนี่เลยครับผมสังเกตดูรถชนหนัก จะไม่มีร่องรอยของพวกนี้ นี่สังเกตดูได้เลยนะครับเม็ดสีต่างๆที่ทาง คิว ซี โรงงานโตโยต้าเขาทำไว้นะครับยังสมบูรณ์เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีขยับแต่อย่างใดไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดเลย ในส่วนของออยล์คูลเลอร์ก็ยังตั้งยืนสง่าแบบนี้เลยนะครับ เอารถไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับไม่ต้องมาเป็นห่วงเรื่องปัญหา ซ่อมจุกจิกแน่นอนนะครับรถที่เรานำเข้ามาใช้สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะครับ และไปดูกันในส่วนของห้องคนขับเลย ภายในห้องคนขับนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพทุกอย่างยังเหมือนใหม่เลยนะครับ สังเกตดูตั้งแต่ขอบประตูรอยอาร์คลูกยางหัวน็อตต่างๆนะครับ ได้รถสภาพเหมือนรถป้ายแดงอย่างนี้เลยนะครับ ภายในของเจ้าคันนี้ก็ได้ คอนโซลและ แผงประตูเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัย power เป็น airbag คู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ในส่วนของตัว ซี ดี นะครับก็จะได้เป็นวิทยุ ซี ดี ใหม่ๆแบบนี้เลยพลาสติกตรงนี้ยังไม่แกะเลยในส่วนของตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ได้ทั้งหมดเป็นสิบห้าที่นั่งด้วยกัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารเลยสังเกตดูได้เลย รอยอาร์คนะครับเส้นลูกยางต่างๆป้ายคำเตือนนะครับยังอยู่สมบูรณ์ปกติเลย ไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมหรือชนหนักแต่อย่างใด อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของราวหลังคาและรางน้ำนะครับบอกได้เลยว่า รถทุกคันที่เรานำมาขายเป็นรถคุณภาพดีนะครับไม่มีประวัติด่างพร้อยแน่นอน อ่าเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันนะครับในส่วนของตัวเบาะเจ้าคันนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับสี่แถว ได้ทั้งหมดสิบห้าที่นั่งด้วยกันหลังคานะครับก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไปดูกันต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้าเลยนะ สังเกตดูได้เลยนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันหรือขยับแต่อย่างใดเลย ในส่วนของโครงสร้างต่างๆก็ยังเป็นเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คยังเต็มๆแบบนี้เลย และในส่วนของซอกประตูฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับ เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใด และมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันเลยนะครับคันนี้อ่าเปิดมาก็เจอกับแผ่นเพจก่อนเลยนะครับบอกได้เลยว่ารถที่เรานำมาขายนะครับเป็นรถสภาพเดิมโรงงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลย สังเกตดูได้เลยนะครับหัวน็อตรอยอาร์คต่างๆพื้นไม่มีขึ้นสนิมนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเม็ดสีต่างๆที่ทางโรงงานเขาแต้มไว้นะครับก็ยังคงสภาพเดิมไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดเลย อยากได้รถคุณภาพดีเกรด A นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมเลย บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำมาขายเป็นรถเกรด A รถที่สามารถเอาไปใช้งานได้ระยะยาวนะครับ ไม่ต้องเจอปัญหาซ่อมจุกจิกแน่นอน และสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะได้รถตู้ไปใช้งานสักคันหนึ่งในช่วงนี้ ให้ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นประวัติดีฟรีดาวน์นะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วันเลย ออกรถช่วงนี้ไปผ่อนอีกทีปีใหม่เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม